โปรแกรมถ่ายทอดสด volleyball หญิงไทยศึกเนชั่นลีก 2025 สนามแรก การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 8 มิถุนายน 2568 สำหรับสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม 3 รวมกับโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกีและฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็น 4 ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปทั้งหมด ซึ่งในปี 2025 สหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB จะมีการเพิ่มทีมจากเดิม 16 ชาติ ขยับไปเป็น 18 ทีมลงแข่งขันกันทั้งหมด 3 สัปดาห์เหมือนเดิม รูปแบบการแข่งขันจะแข่งกันทั้งหมด 3 สัปดาห์ เพื่อหา 8 ทีมที่อันดับดีที่สุดเข้ารอบไฟนอลเหมือนเดิมประกอบด้วย 7 ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบแรกและประเทศเจ้าภาพ โปรแกรมการแข่งขัน volleyball หญิงไทยเนชั่นลีก 2025 วันที่ 4 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาไทยพบโปแลนด์ ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาไทยพบ เบลเยียม ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีไทยพบ ตุรกี ถ่ายทอดสด VBTV วันที่ 8 มิถุนายน 2568 เวลา 14 นาฬิกาไทยพบ ฝรั่งเศส ถ่ายทอดสด VBTV สำหรับการถ่ายทอดสด volleyball หญิงเนชั่นลีก 2025 ในปีนี้ ไม่มีช่องฟรีทีวีในไทยซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดทำให้แฟนๆ จะต้องรับชมผ่านทาง VBTV ในรูปแบบของการจ่ายเงินเพื่อรับชมแบบรายเดือน